ยืนอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ขามทะเลสอนะครับ ก็ทำเป็นหมู่บ้านเจ็ดหลัง เป็นโครงการที่ไม่ใหญ่มากนะครับ จริงๆแล้วโครงการลักษณะนี้เป็นโครงการที่ขึ้น แล้วถือว่าต้องดีมากๆเลย เพราะว่าบ้านสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นโครงการใหญ่ สำหรับนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับ ผมบอกได้เลยว่าพื้นที่ประมาณสักไร่สองไร่สามไร่เอามาทำหมู่บ้านเนี่ย ทำแป๊บเดียวก็ขายหมดครับ ปรับฮวงจุ้ยใหม่ให้ดีๆ อันนี้โครงการนี้เพิ่งขึ้นนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าปรับฮวงจุ้ยแก้ไม่เยอะมากเลย ในหนึ่งปีครึ่งเนี่ยไม่เกินเนี้ยเจ็ดหลังเนี่ยหมดแน่นอนสบายๆ เพราะนั้นทำงานง่ายๆทำเงินง่ายๆ ก็ต้องทำให้มันถูกฮวงจุ้ยถูกลักษณะ มันก็จะได้หมดเร็วๆ แล้วก็พัฒนาแป๊บเดียวแล้วเราก็ไปแปลงต่อไปต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ถือว่าทำเลดีมากๆนะครับ ได้หันหน้าทิศตะวันตกตะวันออกทิศเหนือครบ ก็ถือว่าคนที่มาอยู่บ้านนี้ถ้าทำให้ถูกลักษณะแล้วก็ต้องบอกว่า อยู่แล้วก็เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยด้วย ไม่ใช่เพราะเจ้าของรวยนะครับ เจ้าของบ้านที่มาอยู่เองก็รวยด้วยนะครับ ทำให้มันถูกฮวงจุ้ยเอาไว้ บ๊ายบาย